อ่ะโอเค อันนี้ก็เป็นเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ มีทำอะไรบ้างมีเปลี่ยนบูท เดี๋ยวขอดูบีก่อน มีเปลี่ยนบูทคันเกียร์ตัวนี้ เปลี่ยนบูทคันเกียร์ใหม่ แต่ก่อนจะเปลี่ยนบูทคันเกียร์ตอนแรกที่มันมีอาการติด ที่ว่ามันเดี๋ยวขอดับเครื่องก่อนนะ ที่มันมีแบบ อาการแบบติด แบบเข้าเกียร์กึกกักกึกกักแล้วมันไม่เข้าไงมันเข้าได้แล้วนี่อันนี้คือนี่เข้าได้แล้วหนึ่งอันนี้สองได้อันนี้ดับเครื่องนะฮะสาม สี่ สี่นะฮะ ห้า เหตุผลมันมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เกียร์ลูกเนี้ยไส้เกียร์ตัวเนี้ยมีปัญหาครับ คือเวลาเราซื้ออะไรมือสองเนี่ย เราตรวจสอบยากมากเพราะว่าหนึ่งเราจะรื้อไม่ได้ครับ ก็คือตาดีได้ตาร้ายเสีย นะครับสำหรับคนที่ จะซื้ออะไรมือสองนะครับ ก็ถ้ามีความรู้ก็ จะดีมากแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความรู้เนี่ยปรึกษาช่าง นะว่าดีไหมสวยไหมอะไรไหมอะไรประมาณนี้ อันนี้พอดีไส้เกียร์ตัวนี้มันไม่ใช่ไส้ใหม่นะครับมันเป็นไส้มือสองนะครับไส้มือสองมา ไอเราก็ไม่รู้ว่าเขาซ่อมมาหรือเปล่าเพราะว่ามันก็เห็นมามันสวยๆอยู่ใช่ไหมล่ะ ก็แถหมดนะฮะ ก็อย่างที่ว่า แถหมด แถหมด <laughs> อันนี้ก็ไม่ขำนะฮะเพราะบางที เกียร์ไส้เกียร์ลูกหนึ่งก็เป็นหมื่นนะฮะ เป็นหมื่นเหมือนกันทำเป็นเล่นไป อันนี้อยู่ตกประมาณ 9,000 กว่าบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจประมาณ 9,000 หรือ 12,000 ประมาณ 9,000 ไปที่ประมาณ 9,000 แล้วเสื้อเดิมเห็นแล้วเสื้อเดิมตอนนี้ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวลองเข้าเกียร์ให้ดู นะ โอเคเหยียบคลัตช์ใช้ตีนขวานะตีนซ้ายยังเจ็บอยู่ เหยียบคลัตช์แล้วนะเหยียบคลัตช์แล้วเข้าเกียร์คึบ เบรกมือลง ดูนะ โอเค ได้เกียร์ถอย โอเคได้ ได้หมดละแล้วอะไรเกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า โอเคอันนี้ถือว่าได้แล้วนะครับ ถือว่าได้แล้ว ตอนแรกเนี่ย เราไม่รู้ไงตอนจะยกเกียร์ออกแล้วนะเลยบอกให้อาเนี่ย เปิดฝาบนดูก่อนว่าเป็นเพราะอะไรพอเปิดมาปั๊บ ก็เลย งัดเกียร์แต่ตอนเปิดออกมาจะมีขี้เหล็กอยู่ มันจะมีพวกขี้เหล็กขี้อะไรเนี่ยตอนที่ผมประกอบตอนนั้นก็ล้างหมดแล้วนะ ล้างทำความสะอาดหมดเรียบร้อยหมดแล้วทีนี้มีขี้เหล็กมาเพิ่ม ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นตัวพวก ตัวหนอน ที่เวลาเขาซ่อมมาเนี่ยคือเวลา นี่แหละปัญหาเรื่องซ่อมนะครับซ่อมเกียร์เนี่ย ถ้าเกิดว่าซ่อมมามันเจอของดีก็ดีไปนะครับถ้าเจอของไม่ดีเวลาไอ้พวกเฟืองร่วมเฟืองทองเหลืองอะไรภายในมันอ่ะมันไม่เข้ากันกับชุดเกียร์ มันมีการแบบกินไปเรื่อยๆกัดไปทีนิดทีนิดน่ะพวกขี้เหล็กทองเหลืองอะไรพวกเนี้ยมันจะค่อยๆเข้ารูปเข้ารอยกับพวกเฟือง ครับมันจะมีปัญหากับพวก อะไรอะ ทำให้ขี้เหล็กเนี่ยเข้าไปหาพวกลูกปืน ลูกปืนกงนกลูกปืน อะไรต่อมีอะไรหลายๆอย่างนะครับ กว่าจะเข้าที่เข้าทางขี้เหล็กก็ออกมาแล้ว ก็ออกมาอยู่ในน้ำมันเกียร์ของเราแล้วก็ไปเลี้ยงตามลูกปืนตามราวเกียร์เนี่ยนะที่มันติดขัดเศษพวกเนี้ยน่าจะไปติดอยู่ตามราวเกียร์ของเกียร์คันนี้มันเลยทำให้แบบ แข็งๆงัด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 เพราะในเซฟเกียร์จะมีลูกปืนมีสปริงมีเม็ดลูกปืนมีเซฟเกียร์อะไรพวกนี้ ทีนี้ก็ทำ เรียบร้อยแล้วตอนนี้ทีนี้ก็ต้องลองให้ลูกค้าใช้ดูว่า มีปัญหาเรื่องอะไรอีกไหมเพราะว่าหนึ่งถ้าเกิดว่ามันยังไม่เป็นเนี่ย ตอนนี้มันยังไม่เป็นถ้าเราไปรื้อออกมาแล้วมันหาไม่เจอนะครับ มันจะหาเจอยากมากแล้วทีนี้การซ่อมของมันคือถ้าทำมันจะเขาเรียกนะถ้าเปลี่ยนคือเปลี่ยนเลย เปลี่ยนยกชุดเลยอะไรประมาณนี้ อันนี้ให้ลูกค้าเอาไปลองขับดูก่อนว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับ แบบเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ไหม แข็งไหมหรือว่าเกียร์หลุดไหมอะไรไหมแต่ถ้ามีปัญหาเดี๋ยวให้ลูกค้าเข้ามา เช็คอีกทีหนึ่งถ้ามันยังมีปัญหาพวก ยังเป็นอีกยังไงก็ต้องได้รื้อยังไงก็ต้องรื้อซ่อมครับแล้วก็เปลี่ยนก็ไม่ได้เปลี่ยน นู่นนี่นั่นนะนิดนิดหน่อยๆนะเปลี่ยนคือเปลี่ยนทั้งหมดเลยตั้งแต่1 ยัน 5ฮะ1 ยัน 5ดีไม่ดีเปลี่ยนถอยแล้วเฟืองไหน ถ้ามีการหลุดก็ต้องได้เปลี่ยนทั้งชุดเฟืองนะครับการซ่อมกับการซื้อไส้ใหม่เนี่ย ถ้าเสียแค่นิดเดียวซ่อมจะคุ้มแต่ถ้าเสียเยอะยกไส้คุ้ม ครับผม โอเคคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาบอกไว้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง เกียร์นะครับเกียร์เข้ายากๆเนี่ยถ้ายังไม่เคยผ่านอู่อะไรมา เข้าอู่เช็คน้ำมันเกียร์ด้วยนะครับในระยะที่เขากำหนดไว้เนี่ยเราก็ดูกันแล้วกัน ว่าประมาณเท่าไหร่ปกติก็ประมาณหมื่นกว่าโลนี่แหละ15,000ผมตีไว้นะผมตีไว้อันนี้ผมไม่รู้นะผมตีไว้ประมาณ15,000ใครรู้ก็ช่วยบอกผมทีว่าประมาณเท่าไหร่แต่ผมสังเกตเอาว่า ถ้าเรารถเป็นรถเราเป็นรถเก่ามือสองเราสังเกตเวลาเราจอดดูด้านล่างนะครับ ก้มไปดูด้านล่างของ ใต้ท้องรถว่ามีน้ำมันเยิ้มไหม มีอะไรไหมนะและใครที่ซื้อรถมือสองมา ก็เช็คสภาพเช็คของเหลว ในเครื่องยนต์ในเกียร์ในเฟืองท้ายให้ดีนะครับผมอันนี้ก็ซื้อมาหลายปีละ น่าจะเข้าเกือบ5 ปีแล้วมั้งคันนี้ครับอันนี้รถลูกค้านะฮะ ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยทำเกียร์เปลี่ยนน้ำมันเกียร์นะครับเฟืองท้ายเช็คเกียร์ดีหมดแต่มีปัญหาเรื่องเกียร์ ที่ยังมีปัญหาอยู่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อน ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมากสำหรับคนที่มาติดตามนะครับใครที่ยังไม่ติดตามเข้ามาดูก็ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็รบกวนกดติดตามครับกด Subscribe แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกดกระดิ่งด้วยก็ดีเดี๋ยวผมจะมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาให้ ผมจะไม่เน้นสอนซ่อมนะครับผมจะเน้นว่า <clears throat> ผมจะเน้น ทำไมเพราะอะไรเป็นเพราะอะไรอะไรประมาณนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในรถยนต์นะครับอันนี้จะเป็น รถยนต์ พวกปิกอัพอะไรพวกนี้ผมจะทำเฉพาะรถดีเซลนะครับ แล้วก็รถบรรทุกสายบรรทุกพวก6 ล้อขึ้นไปแล้วก็เป็น10 ล้อรถพ่วง ก็จะเป็นเครื่องจักรใครที่ สอบถาม มีเรื่องสอบถามคอมเมนต์มาถามได้นะครับผม อาจจะไม่มากอาจจะไม่หมดแต่ถ้าตอบได้ผมก็ตอบนะครับผมโอเคเอาเป็นว่ายังไงก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเพราะผมกำลังทำคลิปอันนี้เป็นคลิป YouTube คลิปแรกผมเลยปกติผมก็จะเล่นพวกTikTok บ้างอะไรบ้าง TikTok เนี่ยผมจะเล่นอยู่นะครับ ก็ตามที่ผมเอาลงคลิปไปในชื่อนั้นแหละโบวันชัยนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำผลงานออกมาเรื่อยๆ นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงโดยเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณมากครับ